สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนเนาะ มื้อนี้สาวนุชมณีพามาเที่ยวสวนดอกไม้เด้อ สวนเบงค์เบญจมาศนั่นเองเนาะ พ่อแม่พี่น้อง อยู่จังหวัดอุดรธานีเด้อ อยู่ใกล้ๆ กับบ้านเฮาเองเนาะ แต่ว่าคาเฟ่ของเขาเจ้าเปิดใหม่เนาะ แล้วก็งามหลาย มื้อนี้นุชมณีกะได้พาแม่ย่าเนาะ แล้วก็หลานสาว แล้วก็หมู่เนาะ ก็คือมากินกาแฟกัน แล้วก็หลังจากที่กินกาแฟแล้ว เดี๋ยวจะพาไปชมสวนดอกไม้นั่นเองทุกคนเนาะ มีหลายสีเลย แล้วก็งามพร้อมเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ากาแฟอยู่ในนี่มีเมนูหยังแน่เนาะ อุ๊ย ค่ากาแฟก็บ่แพงเลยนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยตอนนี้นุชมณีก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาทางในคาเฟ่ของเพิ่นแล้วเนาะ ก็คือสวนเบงค์เบญจมาศนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง อยู่จังหวัดอุดรธานีเด้อ ถ้าว่าผู้ใดอยากมาเที่ยวก็สามารถมาได้เนาะ เขาเจ้าเปิดอยู่ตั้งแต่ตอนเช้าเนาะ จนถึง 5 โมงแลง 5 โมงครึ่งเนาะ ที่ว่าเขาเจ้าเปิดนั่นเองทุกคนเนาะ มานั่งอยู่ทางในแบบสั่งกาแฟมากินเนาะ คือห้องแอร์เด้อ ที่นุชนั่งอยู่ในตอนนี้เนาะ ถ้าว่าผู้ใดอยากนั่งทางนอกก็สามารถนั่งได้เนาะ เพราะว่าทางนอกเขาเจ้าก็จัดตกแต่งได้อย่างสวยงามเนาะ ก็มีเก้าอี้ให้นั่งเนาะ แล้วก็มาเบิ่งวิวสวนดอกไม้นั่นเอง ลมพัดอยู่เนาะ อยู่ทางนอกก็งามเนาะ นี่ก็คือเคาน์เตอร์ของเพิ่นเด้อ สวนเบงค์เบญจมาศนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง นี่บรรยากาศมื้อที่นุชมาเนาะ คนก็มาเที่ยวหลายอยู่ใดเนาะ นี่เนาะ ตอนนี้กาแฟของนุชก็มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง กาแฟก็แซ่บอยู่เด้อเนาะ นี่มื้อนี้ก็มีแม่ย่า แล้วก็อ้ายโนโน่เนาะ แล้วก็หลานสาวน้อยเนาะ ที่มานำกันเนาะ แล้วก็มีครอบครัวของหมู่นำเด้อ นี่เนาะ บรรยากาศอยู่ทางในคาเฟ่ของเพิ่นเนาะ เพิ่นตกแต่งได้อย่างสวยงามเลยเด้อเนาะ บางคนเขาก็เอางานมาเฮ็ดอยู่ทางในนี่ก็ได้เนาะ เพราะว่าบรรยากาศดีทุกคนเนาะ นี่กาแฟ นี่เนาะ โดยแก้วกาแฟแก้วหนึ่งก็ 50 บาท หรือว่า 55 บาทนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง ก็คือแบบบ่แพงหลายเนาะ
สบายดี โอ้ย ตื่นหรือยังเนาะ
เดี๋ยวบักโน่มันจะเบิ่งลูก เฮ้ย เกาะหลัง เออ
ฮัลโหล ผู้สาว ฮัลโหล
ไป
สบายดี
โดยหลังจากที่นุชพาพ่อแม่พี่น้องซิมกาแฟแล้ว กาแฟก็โอเคเนาะ แล้วก็แซ่บเนาะ แล้วนอกจากกาแฟแล้วก็ยังมีขนมเค้กพร้อมเนาะ เมื่อกี้ก็พาไปเบิ่งบรรยากาศครอบครัวของหมู่นุชเนาะ ก็คือเด็กๆหลายเนาะ ที่มาในมื้อนี้ก็คือพาชมบรรยากาศอยู่ทางด้านนอกเนาะ นี่ก็คือด้านนอกของคาเฟ่ของเขาเจ้านั่นเองเด้อ เดี๋ยวนุชจะพาไปชมสวนดอกไม้เนาะ ก็งามหลาย เดี๋ยวไปกันทุกคน นี่เนาะ บรรยากาศทางนอกเนาะ ก็คือมีสาวๆมานั่งทางนอกหลายเนาะ ก็คือมาเบิ่งบรรยากาศสวนดอกไม้ แล้วก็ฮับลมเย็นๆเนาะ อยู่ทางหน้าคาเฟ่ของเพิ่นนี่เองทุกคนเนาะ บรรยากาศ เซิ่งในฮ้านเพิ่นก็ตกแต่งได้อย่างสวยงามเลยเด้อเนาะ จะมีดอกหญ้าเนาะ อยู่ทางหน้าของคาเฟ่ของเพิ่นเนาะ ถัดไปก็จะเป็นสวนดอกไม้ แล้วก็มีขั้นไดสวรรค์เนาะ ก็คือเด็กๆนี่มักหลาย
พาโน่ขึ้นไปเลย จะถ่ายรูปให้ นั่งลงเลย
ถัดมาเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็จะเป็นสะพานไม้แบบนี้เนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดให้เฮาย่างมาใส่สวนดอกไม้ของเพิ่นเนาะ ก็จะมีสองสี ก็คือสีม่วงและสีแดงเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคน นุชมณีเด้อ มื้อนี้นุชมณีจะพามาเที่ยวสวนดอกไม้เด้อ งามแฮงเนาะ มีทุกสีเลย เดี๋ยวเฮาจะพาไปทางนั้นก่อนเนาะ เป็นสีแดง แล้วก็ทางข้างนี้ก็จะเป็นสีม่วงเด้อ โดยถ้าผู้ใดอยากมาเนาะ สวนดอกไม้นี่ก็คือสวนอันเบงค์เบญจมาศเด้อเนาะ หาใน Google ก็ได้เนาะ Google Map หั้นนะ มันก็จะเห็นเนาะ ถ้าว่าอยากมาในตอนนี้ก็คือดอกไม้กำลังงามทุกคนเนาะ นี่กำลังบานแบบนี้เลย เดี๋ยวนุชจะพาเลาะเบิ่งแล้วก็พาถ่ายรูปงามๆเด้อ โดยทางนี้เพิ่นก็จะมีหม่องนั่งให้แบบนี้เนาะ จะเป็นไม้ไผ่เนาะ เขาจะเฮ็ดให้เฮามานั่งถ่ายรูป แล้วก็ทางหลังก็จะเป็นดอกไม้สีแดงนั่นเอง ดอกไม้หอนไก่เนาะ ถ้าเป็นอยู่บ้านนุชเนาะ แต่ว่าอยู่เมืองไทยบ่แน่ใจว่าเขาเอิ้นว่าอีหยังเนาะ เดี๋ยวจะพาย่างเข้าไปทางในเด้อ ทางนี้เนาะ อุ้ย ทุกคน อันนี้ก็มีแบบนี้ให้เนาะ ถ่ายรูปงามอยู่ อันนี้จะเป็นไม้เนาะ ไม้แบบนี้ แล้วก็มีสวนดอกไม้ทุกคน โดยพอเขาย่างมาฝั่งนี้เนาะ เขาเจ้าก็จะเฮ็ดแบบเป็นสีขาวแบบนี้ให้เฮาเลย แบบมาถ่ายรูปก็งามเนาะ กับดอกไม้หอนไก่แบบนี้ทุกคน บ่ฮู้ว่าอยู่ประเทศไทยเพิ่นเอิ้นว่าอีหยังเนาะ แต่ว่าแถวบ้านนุชก็ปลูกคือกันแต่บ่หลายปานนี้เนาะ พอมาเห็นอยู่ฝั่งนี้ก็คืองามแฮงทุกคนเนาะ เขาเจ้าก็จะเฮ็ดท่อน้ำแบบนี้ใส่เนาะ เพื่อบ่ให้อันดอกไม้มันแห้งหั้นนะ ให้ดอกไม้มันงามเนาะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มขาวๆเนาะ เพิ่นเอาผ้าใบสีขาวแบบนี้มาให้เนาะ แล้วก็มาให้นักท่องเที่ยวที่ว่ามาเที่ยวสวนดอกไม้เนาะ ได้ถ่ายรูปงามๆเนาะ คือนุชมาในมื้อนี้ก็จะถ่ายรูปแบบงามๆให้เบิ่งนำเนาะ โดยก็จะประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ สวนดอกไม้ทางฝั่งนี้จะเป็นสีแดง แต่ว่ากว้างขนาดเลยเนาะ แล้วก็เลาะถ่ายรูปจนควายแล้วเนาะ เดี๋ยวนุชจะพาไปเบิ่งสีเหลืองเนาะ ต่อมีหลายสีเลย แล้วก็งาม แล้วก็กว้างแบบนี้แหละเนาะ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศโดยรวมเลยเด้อ เป็นดอกไม้สีแดงนั่นเอง
บรรยากาศในสวนดอกไม้ก็คือสีแดงนั่นเองพ่อแม่พี่น้องที่นุชพามาก่อนเนาะ ถ้าว่าผู้ใดยังบ่ทันได้มาก็สามารถเดินทางมาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดอกไม้กำลังงามนั่นเองอยู่จังหวัดอุดรธานีเด้อ พาครอบครัวมาหรือว่ามากับหมู่ก็ได้เนาะ หรือว่ามากับแฟนเนาะ นี่บรรยากาศเนาะ งามมาทุกคนแนะนำให้มาเลยเนาะ ถ้าว่าผู้ใดมักความสวยความงามเนาะ ก็คือผู้หญิงก็ต้องมักดอกไม้เนาะ
มาฮอดแล้วทางนี้จะเป็นสีเหลืองเนาะ ดอกไม้สีเหลืองทุกคน สีเหลืองแล้วก็มีสีแดงปนน้ำทุกคนงามแฮงนี่ สาวๆที่ว่ามักถ่ายรูปกับดอกไม้อย่าลืมอย่าพลาดมองนี่เด้องามแฮงเนาะสวนอันแบงค์เบญจมาศเนาะทุกคนอยู่อุดรธานีนั่นเองนี่งาม
นี่เนาะดอกไม้สีเหลืองแล้วก็มีสีแดงปนน้ำทุกคนก็งามคือกันเลยเด้อ นี่เนาะมาถ่ายรูปงามๆแบบนี้เลยพ่อแม่พี่น้อง ก็คือเฮาบ่ต้องเดินทางไปฮอดเชียงใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮามาหม้องนี้ก็คือแบบงามแฮงสำหรับนุชนะค่าเข้าก็บ่แพงเนาะ40 บาทต่อคนเท่านั้นเองพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สามารถถ่ายรูปงามๆได้แล้วเนาะ ถ้าไผอยู่ใกล้ๆก็อย่าลืมมาเด้อ
โดยดอกไม้อยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเนาะแล้วก็งามถ่ายรูปงามคือกันเพราะว่าตอนนี้ที่นุชมาก็ประมาณ2 โมงแลงนี่แหละเนาะกำลังแสงกำลังงามเนาะถ้าว่าผู้ใดอยากมาตอนเช้าก็แนะนำให้มาประมาณ9 โมง10 โมงเนาะจะงาม สวนดอกไม้นี่เพิ่นเปิดประมาณ 7 โมงเช้าเนาะฮอด 5 โมงแลงนั่นเองเนาะถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากมาสินะกะ แนะนำให้มาตอนเช้าเนาะกะงามคือกันเนาะประมาณ9โมง10โมงนี่กำลังดีเนาะแต่ว่านี่นุชมากะประมาณบ่าย2โมงเนาะ2โมงแลงกะงามคือกัน จะประมาณนี้แหละ โดยฝั่งนี้ก็จะมีดอกไม้แบบงามเลยเนาะเดี๋ยวนุชจะพายางเลาะไปเบิงเด้อตามนุชมาเนาะ นี่เนาะอีกฝั่งหนึ่งทุกคน จะเป็นดอกไม้สีชมพูแล้วก็สีขาวเนาะเฮ็ดปนกันเลย ดอกกำลังหวานเลยงามแฮงเนาะอยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกดอกไม้อีกฝั่งหนึ่งเนาะทุกคนนี่ งามแบบนี้เลย <laughs> ถ่ายรูปแบบหลายเลยอ่ะแบบมันมีหลายสีเนาะแล้วก็มากะรับรองว่าประทับใจแน่นอนเนาะค่าเข้าก็บ่แพงเด้อพี่น้องเนาะประมาณ40 บาทนั่นเองเนาะเข้ามาต่อคนหนึ่งเด้อ ถ้าว่าผู้ใดอยากมาถ่ายรูปงามๆอยู่ในสวนนี่เพิ่นก็จะมี ตากล้องให้พร้อมเนาะถ้าผู้ใดมาล่ะ บ่มีหมู่สินะอยากมาผู้เดียวสิก็มาเอาตากล้องนำเพิ่นก็ได้เนาะอยู่ทางหน้าเนาะแล้วก็มาถ่ายรูปถ่ายอิหยังสินะเพิ่นก็จะมีแต่ตากล้องให้โดยเฉพาะเนาะ โอเค โดยตอนนี้นุชก็เลยพามาทางนี้เนาะฝั่งนี้จะเป็นดอกไม้สีขาวแล้วก็กำลังสีงามทุกคนมักแพงเนาะเบิ่งดูเป็นตาแพงเนาะอันนี้กำลังสีออกดอก แต่ว่ามาถ่ายรูปก็งามถ่ายวิดีโอก็งามเด้อถ้าว่าผู้สาวมักถ่ายรูปสาย คาเฟ่สิอย่าลืมมาหมองนี้เด้อถ้าว่าพลาดหมองนี้คือพลาดแฮงอ่ะทุกคนงามเนาะรู้สึก ได้มาแล้วก็ประทับใจเนาะเพราะว่างามงามเบิ่งเอาเนาะว่างามหรือบ่งามทุกคนเบิ่งบรรยากาศตัวจริงเนาะ นี่ จะประมาณนี้
โดยบรรยากาศมื้อที่นุชมาเด้อบรรยากาศดอกไม้นั่นเอง ทางฝั่งนี้จะมีเกือบทุกสีเลยเนาะสีขาว สีชมพู แล้วก็สีแดงเนาะ ผู้สาวงามต้องคู่กับดอกไม้งามๆเด้ออย่าลืมมากันหลายๆเด้อก็คืองามแฮงเนาะแนะนำให้มาเลยถ้าว่าผู้ใดมักเนาะ มักความสวยความงามซี้น่ะแนะนำให้มาตรงนี้เนาะก็คืองามหลาย บรรยากาศมื้อที่นุชมาก็คือเหมาะเลยอะแก่การถ่ายรูปงามๆแล้วก็ พาครอบครัวมาเที่ยวมื้อวันหยุดซี้น่ะเนาะเพราะว่าบ่ได้เดินทางไปไกลเลยอยู่จังหวัดอุดรธานีนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเนาะคือบ่ไกลจากบ้านเฮาแล้วเนาะ บ่ได้ไปไกลจากอันฮอดเชียงใหม่เลยมาฮอดอุดรธานีก็สามารถถ่ายรูปงามแล้วเนาะ โดยเนิร์ดนุชจะพาย่างไปหาแม่ย่าและก็เด็กๆเด้อ
เดินไปอีกดูไปดอกดูดอกเหลืองๆหน่อย
นี่เนาะ บรรยากาศอีกมุมหนึ่งเนาะ ก็คือถ่ายรูปให้กันเนาะ ก็คือหมู่มานำกันนั่นแหละเนาะ เขาเจ้าก็จะถ่ายรูปทุกมุมเลย ก็เป็นโมเมนต์ที่ว่าน่าฮักน่าฮักเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่อีกฝั่งหนึ่งเด้อ ที่นุชพามาเนาะ ก็คืองามคือกันเลยเนาะ แล้วแม่ย่านุชก็เลี้ยงหลานทุกคนเนาะ เดี๋ยวนุชจะไปเปลี่ยนให้ย่ามาถ่ายรูปงามๆกับดอกไม้คือกันเด้อ ก็คือผลัดเปลี่ยนกันมาเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาก็มีหลานน้อยแล้วก็ลูกน้อยอะเนาะ มานำกันเนาะ หมู่เพิ่นก็มากับหมู่อีกคนหนึ่งเนาะ บรรยากาศอันถ่ายรูปให้กัน ผลัดเปลี่ยนกันถ่ายให้กันเนาะ ก็คือโมเมนต์ที่น่าฮักน่าฮักนั่นเองเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่บรรยากาศมื้อที่เฮามาก็งามหลาย พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมมากันหลายๆเด้อ ถัดไปเดี๋ยวนุชจะพาไปเบิ่งดอกทานตะวันเนาะ
อยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกทานตะเวนนั่นเอง ดอกทานตะวันเนาะ ดอกตะเวนนั่นแหละ นี่กำลังสิงามเนาะ แต่ว่ามีดอกน้อยๆเนาะ แต่ว่าต้นงามงาม นี่ โดยอยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีขาวคือกัน แต่ว่าดอกไม้คนละชนิดกันเนาะ ก็คือประมาณนี้จะเป็นดอกน้อยๆกว่าเนาะ แต่เฮาก็บ่มั่นใจว่าดอกไม้เขาเอิ้นว่าอีหยัง แต่ว่ารู้สึกแต่ว่างามแฮงเนาะ มาแล้วก็ตอนใดก็มักเนาะ เป็นคนที่ว่ามักดอกไม้นำเด้ นี่
นี่เนาะ บรรยากาศทางฝั่งนี้จะเป็นดอกไม้อีกสีหนึ่ง ก็คือสีขาว แต่ว่าเป็นดอกน้อยๆเนาะ นี่ก็จะเป็นคาเฟ่ที่เขาเจ้าเปิดใหม่ แล้วก็งามหลาย ดอกไม้ก็มีหลาย แล้วก็เพิ่นจัดสวนได้อย่างงามเลยเนาะ ถ้าว่าผู้ใดที่ว่าว่างๆเนาะ แล้วก็ยังหาที่เที่ยวบ่ได้ซี้นะ ก็สามารถเดินทางมาเที่ยวหม่องนี้ได้เด้อ อยู่ใกล้ๆอุดรธานีเนาะ
โดยอยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกไม้สีม่วงเด้อเนาะ นี่ก็เป็นดอกไม้คนละแบบกับที่นุชพาไปเมื่อกี้เนาะ ฝั่งนี้จะเป็นสีม่วงคือกันเนาะ แต่ว่างามคนละแบบ ดอกน้อยๆคือกันกับสีขาวนั่นแหละเนาะ นี่ มีหม่องถ่ายรูปให้แบบงามๆแบบนี้เลย
ตอนนี้นุชก็พาย่างเข้ามาในทุ่งสวนดอกไม้เนาะ ก็คือมีดอกไม้แบบสีม่วง แล้วก็งามหลาย ยาวเหยียดเลยเนาะ แล้วก็ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาในสวนดอกไม้เด้อ ก็คือมีคนหลายมาเที่ยวหลายอยู่เนาะ แต่ว่าเฮาก็ต้องอยู่เว้นระยะห่างคนหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าเฮาก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด-19 นำอะเนาะ ก็ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาถ่ายรูปงามๆเนาะ ก็คือนี่บรรยากาศมื้อที่นุชมาเนาะ ก็มีคนมาเที่ยวอยู่เรื่อยๆเนาะ นี่สวนดอกไม้งามแฮงเนาะ งามอีหลี พามาเบิ่งบรรยากาศสาวๆ เนาะ ถ่ายรูปให้กัน สาวไทยเนาะ ไทยอุดรธานีเด้อ แล้วก็มีผู้บ่าวอุดรนำเนาะ ที่ว่าเบื้องหลังที่เขาเจ้าถ่ายรูปจะเป็นแนวใด เดี๋ยวนุชพามาเบิ่งแล้วเนาะ ก็คือจะประมาณนี้เนาะ ผลัดเปลี่ยนกันถ่ายรูปให้กันอยู่เนาะ กับโมเมนต์น่าฮักๆ เนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศมื้อที่นุชมานั่นเอง ก็คือมากันหลายคนอยู่เนาะ ก็คือถ่ายรูปกับดอกไม้งามๆ เนาะ นี่น่าฮักบ่ <laughs> อันนี้ก็คือหมู่นุชเองเนาะ ที่เขาเจ้ามานำกัน แล้วก็มีเด็กน้อยหลายๆ คนเนาะ มาก็ผลัดเปลี่ยนกันถ่ายรูปให้กัน โมเมนต์ที่น่าฮักหลายเนาะ โดยหลังจากที่ว่ามาเบิ่งสวนดอกไม้ทางนี้เนาะ ที่หมู่เขาเจ้าถ่ายรูปให้กันแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแม่ย่าและหลานสาวนั่นเองเนาะ ว่าเพิ่นจะถ่ายรูปจั่งใดกันเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศมื้อที่นุชมา ดอกไม้ก็กำลังงามคือกันเนาะ นี่แม่ย่าแล้วก็หลานสาวน้อยเนาะ ที่มาเที่ยวนำกันในมื้อนี้เนาะ
ลงไปเลย มีเพื่อนด้วยเหรอ
โดยในตอนนี้สาวนุชมื้อนี้ก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเที่ยวสวนดอกไม้อยู่แห่งนี้เนาะ ก็คือทั่วแล้วเนาะ ก็คือมีเกือบทุกสีเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วดอกไม้ก็กำลังงามเด้อ ถ้าว่าผู้ใดยังบ่ทันได้เดินทางมาฮอดก็สามารถเดินทางมาเที่ยวเด้อ เพราะว่าดอกไม้กำลังงามเนาะ นอกจากนี้ก็ยังมีดอกหญ้าเนาะ นี่บรรยากาศอยู่ทางหน้าของคาเฟ่ของเขาเจ้านั่นเอง ก็งามคือกันเนาะ บรรยากาศมื้อที่นุชมาก็งามหลาย รู้สึกประทับใจที่ได้มาในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เนาะ เพราะว่าสาวๆ ก็หลายเด้อเนาะ แล้วก็บางคนเขาเจ้าก็มาเป็นครอบครัว คือนุชก็มาเป็นครอบครัวเลยเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศมื้อที่นุชมาได้เก็บมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายอยู่เนาะ นี่บรรยากาศรอบๆ ในสวนเพิ่นเด้อ แล้วก็ในคาเฟ่ก็จะประมาณนี้เนาะ ทางนอกก็มี แล้วก็อยากนั่งทางในก็มีหม่องนั่งหลาย แล้วก็ทางนอกก็หลายเนาะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีขั้นไดสวรรค์เนาะ ที่ขึ้นไปแล้วก็ถ่ายรูปไปใส่ดอกไม้หั้นนะ ก็จะเห็นทุกสีเลย เพราะว่าเป็นมุมที่สูงแล้วก็สวยงามพร้อมเนาะ นี่บรรยากาศมื้อที่นุชมาเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้นุชก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวสวนดอกไม้เนาะสวนแบงค์เบญจมาศนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่จังหวัดอุดรธานีเด้อถ้าว่าผู้ใดอยากมาเที่ยวก็สามารถเดินทางมาเที่ยวได้เนาะเพราะว่าดอกไม้ก็กำลังงามแล้วก็สวนดอกไม้นี่ก็ดอกไม้หลายเนาะสำหรับนุชก็คือแบบประทับใจหลายที่ได้มาเนาะเพราะว่าค่าเข้าก็40 บาทต่อคนเท่านั้นเองเนาะตอนนี้เราก็กำลังสิเตรียมตัวกลับบ้านแล้วเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขเนาะในการมาเที่ยวกับนุชแล้วก็ขอให้โชคดีในปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีเงินมีทองใช้หลายๆเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีในปีใหม่เด้อขอขอบใจบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ